อู้ หลามเนื้อแบบเค็งเค็งหืม
อืมอืมลงละ
หืม
ยันพี่ยันยันยันลงอยู่ยันลงอยู่
หืม หืมต้องยอกอีกหน่อยด้วย ยอกแล้วน้ำบอกเลยดิเอา โอ้ยได้อหย่างล่ะคู่บ่ามื้อเนี่ย
หลามเนี่ยแหละ
หลามเนื้อครับคือเขาจะเอามาจำลองแบบว่าสมัยเก่าสมัยแก่คือ
โมยหมอ
ตะกี้บ่มีหม้อนะบ่มีหม้อบ่มีกระทะเพิ่น ฐานนี่ถามผู้เฒ่ามาแล้วเพิ่นจะใส่บั้งไม้ไผ่ในการหุงต้มแม้ในการนั้นหุงข้าวว่าต่อไป
เออ
เดี๋ยวมันอาจจะหุงข้าวให้เบิ่งพร้อมเนาะมากไม่ไผเนาะ
ก็ใส่บั้งไม้ไผ่ มา อืมอู้ยไปเบิ่งสากก่อนตะก้อง
นี่เป็นเครื่อง สากไหม
สากไหมพี่ซักเฮ็ดให้น้องซิก
เออ
เออ
โอ้
จะลามเนื้อกะคล้ายๆกันกับอ้อมเนื้อบ้านเฮานี่ล่ะ
เพื่อนว่าอะไรไอ้เพชรไทยรุ่นพิเศษนั่นนี่พี่
รุ่นพิเศษจับง่ายพร้อม
ท่อกันกับสากท่อกันกับสากได้ไอ้
เดี๋ยว
พอกัน
แม่นระยะทางตรงทาง
แมน
เอา
โค้งโอ้
เอา
โคกซิกล่มแล้ว อ่าใบตองนี่เขาเสียมาอย่างเดียวแต่ซิก
ปิดปากมัน
ปิดปาก
ปิดปากบั้งไม้ไผ่
แม่น
เออเอา
อ๋อ เดี๋ยว
บาทเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ใส่เครื่องไปบ่พี่
แม่น
เครื่องอันนี้อย่างไร
คุณเลิศ
อีเลือดเอาไปห่อเบิ่งเลย
เอา ไว้ยัดให้ใส่น้ำกันละ
โอ้
ใส่นี่พร้อมดิ บักซี่สิบฟ้าหนึ่ง
เดี๋ยวว่า โอ้
เออ
โอ้มันนี่เขาบ่บ่มีบีงัว ก็เลยเป็นบักที่สีแทน
แม่นบีบีก็มีบีก็ใส่
อืม อืม อืม
อืม
อืม
หืม
อืม แม่นอยู่บ่พี่อีเลือดพร้อมนะ
แม่นแม่น
โอ้
เอากันเป็นยังบ่
อันนี้ใบใบต้นทำสาบ่ได้
หูเด้อผู้บอกว่าใส่อธิบายพักเอียง
ไอ้
พักยังไงพี่
ผักไอ้เอียงก็แล้วลืมชื่อแล้ว
อันนี้คือเป็นถ้าเป็นภาษาเอ่อทางภาคกลางกะ
ทางการทางการ
ใบมะรุม
ผักอีหม
ถ้าเป็นบ้านเฮากะใบอีหุ่ม
อืม โอ้
สามารถใส่ออมใส่แกงได้
โอ้ยอีหุ่มบ่เอิ้นน่ะพี่
แม่น
ข่อยเพิ่งรู้นี่แหละว่าคืออีหุ่มน่ะ โอ้ยกอกว่าบ่ได้
เออ
โอ้ขึ้นยานติงติงนะพี่โอ้ เบิ่งเด้อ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 
ที่จริงอ่าขั้นตอนนี้ต้องใส่มือกอก
แม่น
อันบัดนี้ซิกเล้าหลาย
โอ้ยมัน
signature
มันยิงเฮี้ยงไปโอ้โห
signature ที่ถึก
เลยต้องไอ้ให้พี่แจ๊คเป็นคนจับ
อืม อืม
อืม บัวหันเลย
เอาไม้มาแง่เนี่ย
เอามือเนาะพี่
บดบดไม้มาแง่
โอ้
ไม่ไหน ไม้มาแง่ลงเนี่ย
กอกยากเถอะ
ไม้มาแง่ไหม
แต่ว่าว่าคุณว่าเนี่ยหัวนี่กับหัวอันไหนมันใหญ่กว่าไหนหัวหัวนั่นน่ะพี่
ไอ้บ่มีหูน้อง
โอ้ยบ่มีหัว
แต่ว่าระยะลำกล้องไอ้ซ้ำกันละก็หู
โอ้โอ้ยก็ว่ามันอันนั้นเนาะโอ้จะเสียงกันค่ายคึกมาเสียงอะพี่
ใช่คืออยู่ย้ำดึงออกเพื่อน
มาลงดิ
โอ้นี่ว่ากันตับตับตับมันดิโอ้
เออ
โอ้นี่บ่เคยวะ
อืมบ่เคยได้โอ้
เออ
เอา
ซิกซิกมิตรอันถึกดึงออก
เออโอ้ซิกไปทาง
บ่แม่น อันนั้นบอส
ทางลับมาซิกเลยบ่
มาพี่นี้เขาจะตามอันสุดท้าย
โอ้ยเบื่ออะไร ว้าวนี่บอกซิกรู้กันเนี่ยบ่ซิก โอ้
เออ
ข้างก็น่าถาดแม่ซิกอะ
เอาละขั้นตอนต่อไปนี่คือเขาจะเอาใบ ใบไม้ใบไม้ก็ได้ใบกุง
แม่น
สมัยตะกี้เพิ่นสิใส่ใบกุงแต่ว่าอันนี้เขาจะใส่ใบตอง
แล้วเขาใบตอง
เพื่อความหอม
เติมน้ำแข็งความดิ
นี่ครับ ใส่น้ำแข็ง
ให้มันเปื่อย
หยอดแทนน้ำ
แม่ให้มันเปื่อย
เออ
ให้มันเปื่อย
เอา นี่แหละครับ ไม่เป็นยังไงไอ้เป็นยังไง เอา นี่บาน นี่เป็นข้าง ไฟเขา ให้เบิ้งเพื่อเป็นการจำลองครับพี่น้องอืมอ่า ตั้งแบบนี้เลยคือคือทั้งทั้งทั้งก้นนี่จะเฮ็ดให้แหลมเพื่อเพื่อเขาเอาซักตั้งได้ อืม นี่ครับ อันย้อนว่าอันนี้มันเป็นเนื้อครับเดี๋ยวรอประมาณสิบนาทีเนาะซิกเนาะ
บ่โดนบ่โดนบ่โดน
บ่โดนเพราะว่ามันเป็นเนื้อบวกกับบรรยากาศมันแดดแห้งครับมันเป็นเนื้อ
มันเผาตอนเอาเข้าไปพูดดิ
เออ นี่โอ้ยคักขนาด มาในที่สุดก็สุกแล้วบอย
แม่น
เออ
ดูกล้องก่อน
เอามาโอกะ อู้ หลามเนื้อแบบเค็งเค็งหืม
อืมอืมลงเหรอ
หืม
เอาไม่พี่เอาไม่พี่เอาไม่
ยันพี่ยันยันยันลงอยู่ยันลงอยู่
หืม หืมต้องยอกอีกหน่อยด้วย ยอกแล้วน้ำบอกเลยดิเอาเอาเอา
หืม
แสดงว่าน้ำมันบ่มันไม่ค่อยเดินพี่
เอาเอา เอา
มันจะระเบิด
เบิร์ดแล้ว
เบิดแล้วบอย
เลยเว้ย
เดี๋ยวอยู่
หืม
หืมหืม
หืม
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 ฮ้อนนะ หืม
หืมหืมหืม เอาเอาเอา
เบิด
อู้ย
กูกล้ารู้ไหมอะไรเนี่ย
หลามเนื้อเป็นยังไงบอส
หอมไหม
เป็นยังไงคักวะ
แม่น
อย่างนี้คักบ่พี่
โอ้
อันอันนี้คักกว่าบ่
อู้
เอาบอส
เอาป้อนพร้อมตะกล้องป้อนพร้อมดิ
ป้อนยังกันละสิขอตอนละก่อน
เดี๋ยวบอส
เอา
ดีอยู่
แต่ซิซิมกับเครื่องกันถาดแล้ว
อืมโอ้
เป็นไง
ลงนะลงก่อนนะ
มามา
อืม
อืม
เอาด็อกเตอร์
เบื่อแล้วครับพี่น้อง
อืมเป็นไง
ปักเบื่อ
ฟิวเดียวกันบ่กับออมบ่
เพื่อนไอ้
ตอนนี้มีความหอมของไม้ไผ่
แม่
เออ
ง่ายขอลามพี่
เฮ้ยไอ้ใหญ่เจ็บ
อืม ลาม
ลามเนื้อ
ลามเนื้อแบบ
เนื้อ
แบบเข่งเข่ง
เค็งเค็ง
อุ้ยเนื้อหลายๆไปเสียบนพี่
โอ้ตากล้องหยิบ
หยิบเนี่ยมันเป็นไข่มันเป็นไข่
มันไข่โอ้มันมันอยู่ไปมันอยู่บ่พี่
เออไข่ในห้องมึงเหรอสัตว์
โอ้
มา
เอา
หืม
โอ้
บอกกันคำไงเนี่ยบอส
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของมันมีหน่อย
อืมเหนื่อยมันแพง
บัวเขาหลามหลายอะไรมันมันจะบ่เสียบ
ตอน โอ้มันติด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 บ้อง
บ้างเดี๋ยว
เนี่ย
บอมันหน่อย
โอ้ซื้อมาหน่อย
อืม
คือว่าตอนนี้ซับจากแล้วตอนนี้พี่
มา
มันต้องได้ญาติกันกินแน่ค่อยแซ่บ
โอ้
อื
อืม
ม
ฮะ
เอาไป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 อ่า
อืม
就这就排用了。
อืม
โอ้
อืม
มันคือสุดยอดเต็มหัวปีเลยพี่
บอเราลืมสคริปต์
เฮ้ยคลิปโอ้คือบอกบอกไปแล้ว
อืม บอกไว้แล้ว
ลืมโอ้
บอเป็นหยังเนาะบอดเนาะ
เพราะว่า
ใส่ผักอย่างแน่ก่อนหน่อยสิ
ผักอีเหลือกอีหุ่ม
หืม
คุณเลิกกับคุณหุ่ม
อืมแต่ว่ามีคนตู้ตัวมั้ยนะ
บ่
บรรยากาศครับพี่น้อง วันนี้วันยังเฮ้ย
หืม
วันอย่างวันนี้วันอังคารเหมือ
มันพูดเนาะ
วันพุธบ่ มึงเบิดเลยนะโอ้
มันเนี่ยอยากออกสมๆบ่ฮู้ว่าเป็นสมผักบ่
ส่งไม่ไพ่ผมอ่ะ
ไปทางสมไม้ไผ่จะไว้ไม้ไผ่
ยันมันไม่ใครอยู่
ไม้ไผ่แม่นบ่
มันไม่มีรสชาติสมดี
แม่น
น้ำออกจากไม้ไผ่มาผสมที่บัดน่ะ
แมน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 
เขาเบิดใส่น้ำเลย
หือ
อืม
แห้งๆเหรอ
เดี๋ยวบอส
就叫这白红椒。
โอ้บอสเพิ่งสุดยอดดูด้วยวะ
เออ
แต่วันนี้แซ่บ
แล้ว เราจำได้แต่สคริปต์นี้
โอ้ทำได้สุดยอดอย่างเดียว
อืม
เอ้า
กินไปกินดีแล้ว
ผมเลยวะ
ฮะ หาหม่องลงทุนหาหม่องสุดยอดเบิ่งกันเนาะ
เอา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 
เอาบัด
เอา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 
หืม
โอ้พี่เอกพี่เอกบอพี่เอกคิดว่าเพื่อนใบอันนี้ได้
หืม
ใบมะกรูดเพื่อนใบดิพี่ พี่เอกนะ
เดี๋ยว
สุดยอดแบบไม่ต้องบอกใครกันเลยเดี๋ยว
เอาบอลพระอุบาใบมะกรูดอ๋อ
โอ้ บอสกับใบมะกรูดบ่
แม่น
อ๋อ
เอา
จุดจอดไฟมึงเลี้ยว
เอ้ย
หมูหมูสุดยอดเลยหนึ่งบอสสามเดียวเลย
บอตามพี่แล้วบอลนะ
กูตีมึงสุดบานเนี่ย
เอาเอาเอาเขาเขาเป้าไว้เขาเขานี่ออกกันพี่เอา
เอาน้อง
หูไอ้หูหูหูพี่หู
หูไว้มันเข็มเข็ม
บ่เค็มบ่พี่
อืม
เอาหูเบิ่งเอา
อ๋อ
กู
โอ้เจ็บตีนก็ได้
อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเมนูอย่างแบบเค็งเค็งกับลองว่ามาเบิ่งคือเก่านั่นแหละครับ